ไม่รู้จะทำยังไงได้แต่เขินเมื่อตอนเธอมองยืนเอียงอายจ้องส่องกระจกเนียมอาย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 ฟินจังเลยเนาะเจอคนหล่อบาดใจ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ วันนี้โครงการหนึ่งคณะหนึ่งอำเภอนะครับผมเราจะไปท่องเที่ยววัฒนธรรมกันนะคะเฮ้ย ที่ นะคะไปท่องเที่ยววัฒนธรรมกันที่วัดแม่คะเมยนะคะไปไหว้หลวงพ่อดำกันหลวงพ่อดำเขาว่าศักดิ์สิทธิ์มากที่วัดแม่คะเมยและบรรยากาศรอบๆคำก็สวยงามมากนะคะผมเอาเราไปกันเลยดีกว่า
กันแล้วไม่มีวีแววจะสนใจฉันเขากอดกันแล้วเขาจูบกันแล้วเขาโอบกันแล้วผู้ชายของฉัน แล้วฉันจะทำยังไงคนหล่อของฉันเป็นสาวเต็มกายร่างแมนเป็นชายกรีดกรายกว่าฉันตาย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 โทษผู้ชายฉันไม่น่าเปลี่ยน
วันนี้พวกเรานะครับมาถึงที่โรงเรียนบ้านแม่ขเมยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปวัดแม่ขเมยต่อนะครับเป้าหมายหลักของเรานะครับเดี๋ยววันนี้เรามาส่งน้องๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลย
ไปกัน Let's go.
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลายชัยภูมิบ้านเดิมถิ่นเกิดไกลบ่ได้ไม้จากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่างอยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กกองฟางคิดฮอดตอนนางนอนร้องเพลงหนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจบ่ได้ไม้ เกรงอยู่บ้านนาป่าดอนเงียบวังเวงบ่ได้เกรงพิษภัย
ค่ะวันนี้เราก็มาถึงวัดแม่ขเมยเรียบร้อยแล้ว โอ้ยเดินทางมาเหนื่อยมากเลย
เหงื่อแตกเหงื่อแตก
เหงื่อแตกเหงื่อแตกวันนี้อากาศร้อนใช
สนุกสนานมากค่ะเพราะว่าเราก็
่
แดนกันมาตลอดทางเลยนะคะเนี่ย
ใช่วันนี้เหงื่อท่วมเลยนะคะผม
ค่ะ
เอาละเดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อดำกันนะคะผมเดี๋ยวเราไปขอพรนะคะว่า ให้การงานที่นี่ต้องขอพรเรื่องการงานแบบโอ้โหรุ่งมากยิ่งโควิดนี้คนตกงานกันเยอะแยะเลยนะครับแล้วมีการต้องแก้บนด้วยอะไรด้วย เดี๋ยวเราตามกันไปเลย
เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกราน
ค่ะถึงแล้วนะครับที่ นี่หลวงพ่อดำที่วัดแม่ขเมยตำบลแก่งกระจานอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
หลวงพ่อดำนั่นเอง
นี่นะครับหลวงพ่อดำนะครับท่านอยู่ตรงครับ นี่ท่านอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวตอนนั้นนี่กำลังสร้างอยู่เห็นไหมครับนี่ตรงนี้สร้างอยู่นะครับ ท่านนะครับเสร็จท่านก็จะย้ายไปอยู่ที่ใหม่นะครับผมแต่ตอนนี้ ไม่การเสียเวลาเราไป ไหว้หลวงพ่อดำกันก่อนเลยว้า
ขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลายเบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกรานไม่มีชายใดจะฟังใจหยุดมัน ไม่มีชายใดจะฟังใจหยุดมันคิดฮอดเดอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลาย
ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ หากว่าคุณรักปักดวงใจปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะรีบรักสาวต้องก้าวไว้ลูกกระท้อนนะถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรับทานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ไหนกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ
มาก็น่าลุ้นหุ่นก็เจ๋งแจ๋วเชื่องดังแมวง่วงนอนในกุฏิให้คนมือแปรขูดมะพร้าวนิดบีบกะทิเมื่อไร จะได้มา
เย้ เราก็ถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับเหนื่อยมากเหนื่อยมากครับคือที่ไปเดิน ที่เดินทางไปวัดแม่ขเมยนะครับผมเอาละมีที่ตำบลแก่งกระจานอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีคือที่ หมู่บ้านบ้านแม่ขเมยมีอะไรเด็ดๆเยอะแยะมากมายเลยสถานที่ท่องเที่ยวจะเป็นอย่างไรนะครับผมติดตาม EP หน้านะครับ วันนี้พวกเราทั้งสี่คนนะครับลาไปก่อนนะครับ ไปนอนแล้วเพียบเพลียครับบ๊ายบาย